สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์แล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว อ่ามื้อนี้ก็เลาะสวนจ้ะเพราะว่ามันเป็นแบบว่าไอ้ช่วงไอ้ช่วงที่เฮาปลูกมันหมดไปแล้วแม่จ้ะเพื่อนๆบัดทีนี้ก็มีตั้งแต่เลาะเลาะแล้วก็มา ดูแลแม่จ้ะเพื่อนๆดูแลรักษาว่าซั่นเถาะ มื้อนี้แม่ทิพย์ก็สิ มาผสมปุ๋ยจ้ะผสมปุ๋ยทีอินวันจ้ะเพื่อนๆใส่สำหรับใส่ ผักคือเก่าล่ะจ้ะกะสิมาไว้ถ้า ผสมแล้วก็สิไว้ถ้าโรยผักแม่จ้ะเพื่อนๆ ไปจ้ะไปเมืองมามีหยังเนี่ยจ้ะทีอินวันจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆตัวนี้ก็เป็นกากกาแฟ กากกาแฟที่ บ้านแม่ทิพย์กินซุมื้อเนาะจ้ะเนาะแม่ทิพย์ก็เก็บไว้แม่ทิพย์บ่ถิ่มเด้อจ้ะแม่ทิพย์ก็เก็บไว้จังซี้ ก็ สิมาผสมกับอ่า ตัวนี้ก็ขาวๆนี่ก็สิเป็นใน ไข่ เปลือกไข่บดจ้ะที่แม่ทิพย์อ่า บดไว้แม่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย บดได้ สุดยอดเลยจ้ะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นอ่า ตั้งแต่ปีที่แล้วจ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์เก็บไว้ตากแห้งแล้วก็เอามาตำแม่จ้ะ ตัวนี้ก็เป็นไอ้ เปลือกไอ้ เปลือกกุ้งเปลือกปูจ้ะเนี่ย ผสมกันแม่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยตัวนี้ แม่ทิพย์ก็สิมาผสมกันจ้ะผสมกันแล้วก็สิเอาไว้ทะโรยผักแม่จ้ะเพื่อนๆผสมเข้ากันก่อนเพราะว่า ทุกอย่างนี่มีประโยชน์เมื่อจ้ะเพื่อนๆเพราะว่านี่แหละจะปุ๋ยที่แม่ทิพย์ใส่ก็ ใส่แต่ของในครัวเรือนจังซี่ล่ะจ้ะบ่บ่ได้ซื้อเด้อจ้ะบ่ได้ซื้อปุ๋ยแบบว่า ปุ๋ยอ่า ในร้านในหยังมาใส่เด้อจ้ะ แม่ทิพย์สิใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยในครัวเรือนนี่แหละจ้ะที่ เฮ็ดใส่เองก็ จำผู้นั้นแน่จำผู้นี้แน่จ้ะเพื่อนๆแล้วก็มาแบบว่ามาเฮ็ดคงกับของแม่จ้ะเพราะว่า เอ่อ แต่ว่ามันก็ปลูกผักแต่ละปีก็บ่คือกันดอกจ้ะเพื่อนๆบ่คือกันอีหลี มันอยู่ที่สภาพอากาศแม่จ้ะ บางปีก็งามได้ผลผลิตดีแท้แต่ว่าบางปีก็บ่ได้เด้อจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ปีนี้นะจ้ะปีกายนี่ไอ้หอมแม่ทิพย์งามงามตกมาปีนี้ก็ เป็นแนวอื่นจ้ะไอ้ จังไอ้ จังไอ้ ถั่วคือกันได้อจ้ะเพื่อนๆถั่วฝรั่งปีกายก็งามงาม บักถั่วบักแตงจ้ะปีกายนี่งามแฮงจ้ะตกมาปีนี้ก็ ยังบ่ได้ขึ้นอยู่จ้ะเพื่อนๆเพราะว่าอากาศมันเป็นที่อากาศไหมจ้ะ ต้นยังเหลืองเอเมะอยู่บักถั่วจ้ะ เหลืองเอเมะอยู่แม่ทิพย์ลงไปแล้วแต่ว่าก็เหลืองเอเมะอยู่ บ่ขึ้นจ้ะเพราะว่า มันอยู่ที่สภาพอากาศคือที่แม่ทิพย์ว่าแหละจ้ะแต่ละแต่ละปีบ่คือกัน บางปีก็งามบางปีก็ บ่ได้จ้ะ บ่ได้ผลผลิตบ่ได้กินว่าซั่นเถาะ มึงปีนี้จ้ะปีนี้มันก็ยังถือว่ามันยังเร็วอยู่ไหมจ้ะ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่า เอ่อ อากาศปีนี้น่ะแปรปรวนจ้ะ แปรปรวนแล้วก็ บ่ค่อยมีแดด บ่ค่อยมีแดดมื้อนี้ก็ครึ้มอีกแล้วฝน เป็นตาฝนมาอีกแล้วจังซี้แหมจ้ะเพราะว่าตอนนี้ก็มิถุนาแล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าก็ มันเป็นช่วงหน้าปลูกแล้วแต่ว่ามันก็ยังอากาศแปรปรวนอยู่จ้ะ ก็บ่ทันได้อุ่นคันว่าอุ่นก็อุ่นขึ้นมาแหน่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เต็มที่แหมจ้ะ แล้วก็บ่ค่อยมีแดดแหมจ้ะเพื่อนๆเนี่ยมันก็เลยเป็นแบบว่าเฮ็ดให้แบบว่า เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังยากแหมจ้ะเพื่อนๆยากปีนี้เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังก็เลย เอ่อ แต่ปลูกผักบางอย่างก็งามงามบางอย่างก็ บ่ได้ จั่งซี้จ้ะ ก็เลยแต่ว่าก็เฮ็ดไปแหมจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดไปเนาะดีกว่าแบบว่าดีกว่าเราไปซื้อกินแหมจ้ะ ปลูกผักกินเองเนาะอยู่ต่างแดนปลูกผักกินเองจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเป็นอยู่ไทยแม่ทิพย์ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดดอกจ้ะเพื่อนๆเว้าซื่อ อยู่ไทยอยู่บ้านเฮาน่ะมันหาซื้อกินง่ายจ้ะ มันหาซื้อกินง่ายแล้วก็ของบ้านเฮามันก็ บ่อึดบ่อยากบ่คืออยู่นี่อยู่นี่น่ะมัน หายากไอ้ของไทยอะจ้ะมันหายาก แล้วผักน่ะ ผักนั่นเฮาปลูกกินเองจั่งซี้เฮารู้นะว่าเฮา เฮาเฮาปลูกแบบใดเฮาใส่อิหยังแหน่จั่งซี้นะปลอดสารจั่งซี้นะจ้ะเพื่อนๆก็แนวที่แม่ทิพย์ใส่ก็จั่งซี้แหละจ้ะเนี่ย แนวที่แม่ทิพย์ใส่ กากกาแฟกากกาแฟเนี่ยมันก็ช่วย เอ่อ หลายอย่างจ้ะเพื่อนๆไอ้พวกแมลงพวกหยังก็บ่ค่อยมารบกวนเด้อจ้ะแต่ว่าเพลี้ยนี่บ่อยู่ แต่แม่ทิพย์ใส่ แม่ทิพย์ใส่ปราบไอ้เพลี้ยอยู่นี่ก็ น้ำกาแฟนี่แหละจ้ะน้ำกาแฟแม่ทิพย์มาผสมกับไอ้ น้ำยาล้างจาน ปราบเพลี้ยก็เลยจ้ะเพื่อนๆอยู่อยู่จ้ะแต่ว่าเราต้องคอยแบบว่า คอยแบบว่าเฮ็ดอยู่เรื่อยแหมจ้ะต้อง ต้องฉีดอยู่เรื่อยว่าซั่นเถาะ ปราบได้อยู่จ้ะปราบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แต่ว่าเฮาหั้งแบบว่า มันมันแบบว่ามัน มันก็มาอีกคือเก่าจั่งซี้แหมจ้ะเพื่อนๆ เว้าถึงปราบนะมันปราบได้อยู่จ้ะ ถ้าช่วงไหนเฮาฉีดมันก็ลงจั่งซี้แหมจ้ะแต่ว่าคันช่วงเฮา เฮาเผลอเฮาหยังนี่มันก็ขึ้นมาอีกจั่งซี้นะ ปลูกผักกินเองเนาะจ้ะเนาะก็สิอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะ แล้วจ้ะเนาะนี่บีออกแล้วไอ้ กากกาแฟนี่จ้ะกากกาแฟนี่หลายเติบอยู่เด้อจ้ะแต่ก็บ่เป็นหยังดอก ใส่เข้าไป ก็สิเอานี่ผสมจ้ะ ไอ้ไข่นี่เปลือกไข่นี่เป็นฝุ่นแท้เด้จ้ะเพื่อนๆสิเอาไอ้กากกาแฟมาผสมกัน มันเป็นฝุ่นไหมจ้ะ ฝุ่นมันขึ้นแล้วมันเฮ็ดให้เฮาไอเฮาจาม กากกาแฟมาผสมไปกัน ตัวนี้ก็เป็นเปลือกหอยเปลือกเปลือกเอ่อ กุ้งเปลือกปูจ้ะผสมลงไป นี่แหละจ้ะ มิกเข้ากันมานี่ ไว้ถ้าโรยใส่ผักไหมจ้ะ โรยกับแม่ทิพย์กับบ่ใครได้โรยข้างนอกหรอกจ้ะแม่ทิพย์โรยแต่ในกรีนเฮาส์แม่จ้ะเพื่อน ข้างนอกแม่ทิพย์ก็ใส่นั่นเอาจ้ะใส่ไอ้ ไอ้นั่นนะจ้ะ ปุ๋ยขี้ม้าเอาใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ม้าจ้ะ ก็ดีคือกันจ้ะ สวนฟังทั้งไอ้ แต่ว่าอยู่แถวแม่ทิพย์อยู่นี่มันเป็นแบบว่ามันศัตรูพืชมันหลายหลายแม่จ้ะพวกแมลงพวกสัตว์พวกหยังเสีย เข้ากันอย่างดีเลยแม่จ้ะเพื่อนๆพอดีพอดีเลยแม่ เอ่อ กากกาแฟว่าหลายก็บ่หลายเลยจ้ะเข้ากันได้ดีเลยจ้ะ กากกาแฟแล้วก็เปลือกเปลือกไอ้หอยเปลือกปู เพราะว่า แม่ทิพย์กินไว้นั่นน่ะก็สิได้เก็บไว้อีกอยู่จ้ะเปลือกหอยเปลือกปูน่ะแต่ว่ามันมาอยู่ที่ว่า บ่มีแดดฮอดแดดสิตากไหมจ้ะเพื่อนๆตากให้มันแห้งไหมมันบ่มีแดดพักนี่บ่มีแดดบ่มีแดด เนี่ยจ้ะก็แม่ทิพย์ก็ ผสมกันแล้วเรียบร้อยจ้ะเป็นปุ๋ยที่ที่อินวันของแม่ทิพย์จ้ะเพื่อนๆ ที่อินวันนี่ผสมเข้าก็เป็นเปลือกไข่ กากกาแฟแล้วก็ไอ้ เปลือกหอยเปลือกปูจ้ะผสมกันเข้านี่ บ่แม่นเปลือกหอยจ้ะเปลือกกุ้งเปลือกปูเว้าผิดจ้ะเพื่อนๆขอโทษหลายๆจ้ะ เนี่ยแหละจ้ะบัดที่ในแม่ทิพย์ก็สิเอาไปโรยใส่ผักพวกบักพริกแม่ทิพย์ไหมจ้ะ บักพริกแม่ทิพย์ก็ขึ้นอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆนี่ขึ้นอยู่ประมาณนี้ ขึ้นอยู่ประมาณนี้บักพริกบักเขือ แต่ว่าบักเขือเทศน่ะขึ้นยาวคักจ้ะเพื่อนๆพวกนี้ล่ะพุ่นน่ะบักเขือเทศ พุ่นน่ะจ้ะ เอาจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหาขอบคุณทั้ง กดไลค์กดแชร์จังได้ก็ฝากกดติดตามให้แม่ทิพย์นำแน่ได้จ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ทิพย์หรือเพื่อแม่ทิพย์อัพคลิปใหม่ๆลงไปก็จะได้เห็นง่ายๆจ้ะสำหรับคลิปนี้แม่ทิพย์ไปเลยจ้าพอกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย